โลเท่าไหร่เหรอคะ
โลสองร้อยยี่
อ๋อสองร้อยยี่เหรอ
ครับสองร้อยยี่สิบโลหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ลูกลูกนี้ก็สวยเนาะ
อืม
ฮะ
อ่อนใช่ไหม
ได้
เอาอันไหนเดี๋ยว
ให้เขาเลือกเอาแบบพอดีกิน อันนี้ได้ไหมคะ
ที่เรากำลังกินเนาะ
หรือว่าจะกินชะนีร้อยสี่สิบ
อันไหน
ชะนีไข่
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้น่าจะ
อันนี้หมอนทอง
คือเอาหมอนทองดีกว่า
ถ้ามันไม่นิ่มไม่พอดีกินก็
เอาหมอนทองดีกว่า
รู้จักคำว่าห้ามคนหรือเปล่า
ของเหลียวเลือกลูกไหน
ยากอะดิ
เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนให้เขาเคาะก่อน
ปวดหัวมากทะเลาะกันนะ ขอร้อง ขอร้องเลยว่าห้ามทะเลาะกันโอเคไหม
มีอีกแล้ว
เลือกบางด้วย
โอเคได้
ได้ไหม อันนี้ไม่เต็ม หนึ่งจุดห้า พี่เอาเจ็ดเอา หนึ่งจุดสี่พอ ลดอีกขีด
อันนี้อะไรนะ
ทุเรียนอะไรคะ
หมอนทองครับ
ไม่จากที่ไหน
อ๋อจันทบุรี
จันทร์
จากที่ไหน เฮ้ย
หนึ่งจุดสี่
เธออะไรนะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ สี่ สองสองศูนย์ สามร้อยแปดบาท
แล้วกันไป
เลือกก่อนได้นะคะ น้องจะลงใช่ไหม
หมอนสองร้อยยี่ครับ ถ้าเป็นชะนีไข่ร้อยสี่สิบ
อันนี้เป็นหมอนทอง
ใช่
ครับอันนี้เป็นชะนี
ไอปอน
มานี่เลย
เออเออเออ
เฮ้ยระวังระวังระวังลูก
วันนั้นอ่ะวิ่งไปนู่นอ่ะก็ไอเส้นกลางเส้นเหลืองอ่ะพี่
อืม
แต่ดีนะรถไม่มี
ชะนีมันจะสีเหลืองใช่ไหมคะ
เหลืองเข้มฮะ
ใช่ใช่
เหลืองเข้มเป็นเหลืองเนี้ยแหละแต่เหลืองเข้มกว่านี้นิดนึงใช่ฮะ
เหลือง
อันนี้มันจะสีนวลนวล
แต่อันนี้เป็นหมอนทอง
อ๋อไม่
มันโปรตุเกส
มีดมันเป็น
ไม่ได้ทำน้ำยาพี่
ไม่ทำน้ำยามันจะเป็นสีนี้เลยหมอนทอง
ถ้าเขาทำน้ำยามันจะสี
อืม
ใช่
เหลือง แต่ว่าทำน้ำยา
ถ้าเลือกเอง มัน
กินจะไม่ค่อยไม่ค่อยดี
เลือกเองเป็นยังไงคะ
ก็เดี๋ยวผมดูให้ก็ได้ใช่ครับ
อ๋อเหรอโอเค
มันจะซาซาลิ้น
พี่เลือกลูกเลยเลือกลูกไหนก็ได้ผมเพาะได้ถ้าถ้าได้คือให้แต่ถ้าไม่ได้คือไม่ให้ครับ
เลือกดูได้เลยครับ เลือกได้เลยครับเนี่ย
นั่นนะลูกเล็ก
เออมันน่ารัก
สามร้อยแปด
ลูกเล็กนี่เป็นเนื้อกรอบหมดเลยเนื้อกรอบนอก
มีเศษแปดบาทไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
พูดไหนรวม
<laughs> ตกใจใช่ไหมครับ
หรือเป็นโอนดีคะมีทอนไหม
โอนก็ได้
โอนได้ หมดแบงค์แบงค์แบงค์ทอนหมดแล้ว
สามร้อยแปดบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
หวานมาก
หวานเหรอ
หวาน
ขออนุญาตนะคะปลาหมึกบดปลาหมึกสามรสไหม
ไม่ค่ะ
เท่าไหร่ครับน้อง
หนูรับมาหนูขายตอนนี้หนูขายอันละร้อยเดียวหมดเลยค่ะหนูลดราคาอยู่
เอาร้อยหนึ่งโอนได้ไหม
โอนได้ค่ะอันอันนี้พี่ถ่ายอยู่ทางไหนเหรอคะจะได้
ไม่เป็นไรน้องมาได้เลย น้องมาได้เลย
โอเคนะคะเดี๋ยวหนูออกมาทางนี้ก็ได้
ก็คือ
อันนี้จะเป็นอันนี้หมึกสามรสแบบทอดค่ะเหลืออันเดียวแล้วค่ะส่วนนี้จะเป็นหมึกเชื่อมค่ะเหมือนหมึกต้มน้ำตาลเอาไว้ทานคู่กับข้าวค่ะ
อ๋ออันนี้ไปก่อนต้มยำ
แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูบอกเป็นเลขพร้อมเพย์นะคะ
พี่ได้เยอะนะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาอีกทีค่ะที่แรกขายร้อยสามสิบแต่ว่า ผมรีบขายรีบกลับบ้านค่ะแม่บอก
ไปกลับบ้าน
เลขค่ะ
ให้ลดลดไปเลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดแปดห้า
ค่ะ จารุวรรณค่ะพี่ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้หกโมงสามสิบสองใช่ไหม
ใช่
เอาไปเอา
นี่ที่ฟังจริง
ที่มันก็ได้เลยลงศึกษาดูอย่างเงี้ย
แล้วก็หกโมงสามสิบสองต้องการที่จะรู้ว่าเงินเข้าหกโมงสามสิบสองจึงบอกแม่แล้วก็ไปฉีด แล้วก็เขาไม่มีมือถือ
โอ้ โหไม่ถึงนี่รสชาติหวานไหมเนี่ย
ก็หวานหวานนะ แต่มัน
ไม่มันจืด
จืดนิดๆหวานจะจืด วันนั้นน่ะอร่อยกว่า
หรอ
ที่ที่ตลาดอร่อยกว่า